哎，你那个大奥迪那边儿没呢？奥迪呀，主要嘛就是人家汽车嘛，多得很嘛。哎、oh，我就是说，汽车嘛多，嘛就跑来人多来借呗。那边儿没呢？咱来借没呢？不借。我这边儿就多亏了没呢？奥迪车啊，轮胎轮子没呢嘛？人家汽车嘛多，嘛就多。对啦，就是哎，工作。给钱吧，给木给钱吧。对啦，主要嘛就是说，汽车嘛多很嘛，哎嘛就是说，哎，反正多呢。人来开，人家买，人家汽车嘛。对啦，迪伦诺。 เออพี่รอเหลวง่อไปเลยมาที่ทารงแอ่ช็็ี่หลายี้อเท่าไหล่ี้อยเ้ยี่้อยมาเชื่อได้หรอุ่ยเนเนาะมาลงูเลื่อดีละมาเอ็กแมาพ่อยน้องกูี่เอ็แมาพ่อยเล่าเลยคุณมาพ่อยมัน